กระโดดกันลมนะขนาด หกจุดห้า เซนใช้แล้วหล่อแต่เช้านะแฮชแท็กก็คือเต็มตีเตี่ยนั่นเองนะ ครับผมนพรสองพันเจ็ดนะครับอยู่กับคลินิกดูแลรักษารอกวันนี้ผมก็ไม่ได้ล้างรอกนะจะมารีวิวนะครับ เรื่อง grip ที่นานาสอบถามเข้ามาในช่องทางของผมเนาะก็บางคนก็เข้าใจบ้างบางคนไม่เข้าใจบ้างแล้วก็ถามมาเป็นคอมเมนต์เนี่ยผมก็ค่อนข้างอธิบายยากเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยว่าที่น้าสอบถามมาเนี่ยจะได้ไขข้อสงสัยไปด้วยกันนะครับ grip ที่ผมตามหาเนี่ยที่น้าติดตามผมมาเนี่ยคืออันนี้ไม่ใช่การตลาดหรือการโฆษณาใดทั้งสิ้นนะผมบอกเลยนะครับตัวนี้เป็นความชอบส่วนตัวแล้วผมก็หามาหามานานจริงๆ สามถึงสี่ ปีตัวนี้ชื่อว่าเกียวกุ ยู จี เนาะตัวนี้ก็จะเป็นขนาด สาม เอส เอส เนี่ยครับแรงดึง แปดสิบแปด ปอนด์นะครับตัวเล็กนิดเดียวผมจะให้ดูตัวจริงตัวนี้จะ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์นะคือ เอส เอส นะครับคราวนี้ผมจะให้ดู นะครับขนาดนะครับขนาดของมันเนี่ย ตัวนี้คือ สาม เอส เอส ตัวนี้คือ เอส เอส นะครับนะนะลองดูนะมันตัวขนาดนี้เลยนะครับตามให้เก็บตัวนี้หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ตัวนี้แปดสิบแปดปอนด์ วิธีการของมันเนี่ยมันก็มีวิธีการใช้งานเนาะสำหรับตัวเล็กเนี่ยโดยส่วนตัวผมชอบนะครับชอบเรื่อง grip ตัวนี้โดยส่วนตัวนะเพราะว่ามีความแข็งแรงลวดเนี่ยเป็นขนาด หนึ่งจุดสอง มิลตัวนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง มิลนะ ก็เลยบอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยยังไม่เคยเจอระเบิดยังไม่เคยเจออ้าเจอฉีกเจอทุกอย่างที่มันเกิดความเสียหายผมไม่เคยเจอ ผมก็มีก็แบ่งให้กับเพื่อนๆน้องๆเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันดีก็แนะนำแจกจนตัวเองหมดอ่ะพอไปหาซื้อเข้าไม่มีครับ อ่าตายแล้วสิเหลือตัวเดียวถามใครๆก็ไม่รู้จักอ้าวนู่นนี่ไม่เคยเห็นครับ ตามนี่ครับตามขึ้นมาจนเจออ่ะนี่ตัวเจ้า สาม เอส เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับเหยื่อปลั๊กทั่วๆไปเนี่ยน้าก็จะใส่ split ring กันนะใช่ไหม ทุกๆคนเลยนะลองถามดูนะทุกคนก็ต้องใส่ split ring ตัวนี้ก็จะมี grip แบบนี้อ่ะเทคนิคมันอยู่ตรงนี้นิดนึงถ้าเราใส่ยากนะครับเราใส่ยากเนี่ย เราครีมที่มีปากนกแก้วแบบนี้ง้างแล้วเพเยอะขึ้นนิดนึงแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นนะอันนี้สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้แล้วบอกอุ้ยณัฐพรผมดูคลิปมันทำไมเกี่ยวง่ายจังเลยทำไมเวลาผมเกี่ยวจริงเล็บจะฉีกนู่นนี่นั่นอ่ะ เห็นไหมว่าสปริงเขาจะมีข้อต่อนะครับอันนี้คือใหม่เลยนะแนะนำแต่ผมมาเกี่ยวได้ทุกช่วงนะครับเกี่ยวเข้าไปเอาปลายเนี่ยแทงนะครับ อ่าเอาเอาปลายสปริงเนี่ยมาไว้บนเล็บ แล้วเราก็หมุนครับยกกิ๊บขึ้นนิดนึงเพเยอขึ้นนิดนึงแค่นี้ก็เข้าแล้ว นะนี่เกี่ยวเข้าไปเอาปลายเนี่ยแทง นะครับ อ่าเอาเอาปลายสปริงเนี่ยมาไว้บนเล็บ แล้วเราก็หมุนครับยกกิ๊บขึ้นนิดนึงเพเยอขึ้นนิดนึงแค่นี้ก็เข้าแล้ว นะนี่เข้าไปแล้วพอเข้ามาแล้วเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เข้ามาแล้วเป็นแบบนี้เนี่ยครับ คือความแข็งแรงเนี่ยมีมากเวลาออกเราก็ดันนะครับให้เข้าตรงเกลียวแล้วเราก็หมุนครับไม่มีอะไร จับระวังเรื่องตัวเบ็ดหน่อยเนาะเพราะว่านี้มันไม่มีสายถ้ามีสายจะง่ายมาก เราก็หมุนออกแค่นั้นเองครับ นี่หลุดแล้ว อาจจะดูไม่ค่อยถนัดแต่จริงๆแล้วผมใช้เนี่ยคล่องมากนะ นี่นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเกี่ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับหันช่วงรอยต่อแล้วเอาสปริงไว้บนเล็บนะครับจับกิ๊บควิกเนี่ยให้ใส่เข้าไปเอาปลายทิ่มแล้วเราก็หมุนยกตูดขึ้นนิดนึงทิ่มแล้วเราก็หมุนยกตูดขึ้นนิดนึงนะครับแค่นี้เข้าแล้วนะครับ นี่เข้าไปก็เป็นแบบนี้เนาะ เวลาออกเราก็ดันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะนะที่ใช้เหยื่อปลั๊กเนี่ยก็จะต้องมีสปริงหน้ากันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคนที่เกี่ยวฝึกคล่องๆเนี่ยไม่ต้องดัดไม่ต้องอะไรเลยนะครับใช้ได้เลยอันนี้แปดเซน Black Dip Thailand นะนะที่ไม่รู้จักเข้าไปดูในตะกร้าได้นะ นี่คือเบอร์ สาม เอส นะอ่ะวันนี้มาถามเรื่องกระดี่อีกนี่อ่ะกระดี่เราก็มีวิธีการครับใส่สปริงเข้าไปหน่อย นะครับเพื่อให้เกี่ยวง่ายนะครับนี่เกี่ยวได้นะนะที่มีคอมเมนต์ถามว่านะพรกระดี่เกี่ยวได้ไหมใส่สปริงครับนะอันนี้ผมมาบอกทั้งหมดแล้วอ่ะ ใส่สปริงก็ เหมือนกันเลยก็เหมือนกับเหยื่อปลั๊กเอานี้ผมเข้าไม่ตรงอ่ะนี่เข้าไปปุ๊บมันก็เกี่ยวง่ายๆนี่ครับก็แค่แบบนี้นะอยู่ที่ว่านะจะใส่สปริงรูไหนไม่ใช่ว่าเอาสปริงไปใส่ทั้งสามรูเลยนะใส่ทีละตัวนะครับเดี๋ยวไม่ถามมาใส่สปริงทีเดียวสามตัวเลยครับเอาเป็นเรื่องอีกต้องมาทำคลิปอีกนะครับนี่คือกระดี่กันลม หกจุดห้า เซนน้ำหนัก ยี่สิบแปด กรัมอัตราการจมนะครับหนึ่งวิต่อหนึ่งเมตรนะครับอันนี้คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้นะครับมีหลายสีมากแล้วนะก็ไปดูในตะกร้าผมได้เนาะกระดี่กันลมอันนี้ลายปลาชะโดอู้สวยจัดเจ้าของยังไม่ค่อยได้ตกเลยนะครับ ก็ทำไว้เป็นสินค้าให้กับนานาที่รองรับในการตกปลาเนาะ คราวนี้เมื่อเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาล่ะอ่าตัวใหญ่ทำอะไรดีนันพรก็เกี่ยวกบดีกว่าเนาะง่าย บางคนบอกอู้นันพรใหญ่ก็ใช้เบอร์รองลงมาอันนี้นะครับลูกหมุน ใส่เข้าไปก็หมุนเหมือนกันครับ จริงๆแล้วตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนี่ครับเห็นไหม ออกง่ายนะครับถ้าใช้กับกันลมเนี่ยก็ง่ายเนี่ยครับกบเกี่ยวได้หมดแหละครับ ลูกหมุนเขาจะมีความแข็งแรงมากนะครับหมุนได้เลยเห็นไหม ก็เปลี่ยนได้เร็วนะครับ spinnerbait buzzbait เกี่ยวได้หมด นะครับนี่เกี่ยวได้เลยนะครับเกี่ยวเร็วถ้าเรามีความชำนาญนะครับเราก็ต้องฝึกด้วยในการใช้อุปกรณ์นะครับไม่ใช่ว่าให้อุปกรณ์วิ่งตามเราเนาะตัวนี้เกี่ยวได้ไหมเบอร์เล็กเกี่ยวได้ครับเพราะเบอร์นี้ผมใช้ประจำพอเล็กแล้วมันก็จะจับยากนะครับแต่ถามว่ามันเข้าไหมมันก็เข้านะครับ นี่นะครับพอออกง่ายนะครับ จะมีสองขนาดให้นะไปเลือกเลยนะครับตัวนี้ก็คือเกียวกุนะ ขนาด หนึ่งร้อยสิบสี่ กับ แปดสิบแปด นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ใหญ่นะ ผมวางแบบนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับ นี่เป็นเบอร์เล็ก นี่ครับเกียวกุอ่ะขนาด คราวนี้ไอตัวเจ้าซาซาเม่ก็มีคนถามอีกว่าตกปลาชะโดได้ไหมก็จริงๆมันก็ตกได้ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงตัวมันเล็ก หน้าที่ของเขาคือเกี่ยวกบยางเนี่ยมือซ้ายนะครับ จับกิ๊บมือขวาคนถนัดขวาเกี่ยวแล้ววนเลย นี่คือซาซาเม่ครับ เปิดเลยนี่คือซาซาเม่ครับ เปิด เข้าไปแบบนี้ นี่นะที่บอกว่าเคยใช้แล้วเสียหาย มันก็มีโอกาสเสียหายได้ เพราะว่าตัวมันเล็กนะครับ แต่ว่ามันง่ายสะดวกในการเปลี่ยนเหยื่อ แล้วก็มีความแข็งแรงสำหรับตัวผมเนี่ย อ่านะนะอาจจะตกปลามากกว่าผม อาจจะไปใช้งานที่หนักกว่า อาจจะระเบิดได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นเกิดข้อผิดพลาด แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมชอบใช้ก็เลยบอกนะว่าเป็นกิ๊บตัวหนึ่งที่ผมยอมรับแล้วก็ใช้งานง่าย นะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับกิ๊บพวกนี้หรือมาทำรีวิวโฆษณา เป็นความรู้สึกที่ผมอยากอธิบายว่า ผมได้ใช้สินค้ายี่ห้อพวกนี้ แล้วมันไม่เกิดปัญหา ผมก็เลยเอามาแนะนำให้นานาดูนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้ถ้าเป็นปลาช่อน ผมก็จะใช้เจ้าซาซาเม่นะ ถ้าเป็นปลาช่อน กระสูบกระพงหรืออะไรเงี้ยปลาเล็กอะครับ ผมจะใช้ซาซาเม่นะครับ ส่วนตัวใหญ่ผมใช้เกียวกุเลย มีสองไซส์นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบเบอร์ สาม S S มากนะครับ แต่ถ้าน้าคนไหนที่เกี่ยวยากก็เลือกซื้อ เอส เอส ไปก็ได้นะครับ ดูตัวไม่ใหญ่มีความเหมาะสมเนี่ยนะลองดูมันเกี่ยวกับกบนะ ก็ไม่ได้ใหญ่จนว่าตกโหตกใจอะครับ นี่ก็ประมาณนี้เอง นะ อ่าฝากไว้ด้วยนะครับ กบยางสัตว์ใหญ่ดังแบบเงียบๆนะครับ แล้วก็แบ็กดิสไทยแลนด์นี่คือสินค้าเรานะ แล้วก็นี่ครับกระดี่กันลมนะนะที่ยังไม่เคยเห็นนะ ก็เข้าไปดูในตะกร้าผมได้ แล้วก็นี่สายกันลมนะครับ นี่กบกระโดดกันลมนะ ขนาด หกจุดห้า เซนใช้แล้วหล่อแต่เช้านะฮะแต่ก็คือเต็มตี้เตี้ยนั่นเองนะ ขอบคุณนะนะที่อุดหนุนมาโดยตลอด แล้วก็ฝากขอบคุณที่รับชมคลิปของผม หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับน้าก็ฝากแชร์นะครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามแล้วฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของน้าได้ติดตามรับชมเหมือนที่น้ารับชม โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมนะครับ เต็มนี้เตียครับ